3 2 1วิ่งครับวิ่ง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 เข้าดง เข้าดงไป ปั๊มได้สบายเลยอ่ะ damage แค่เวทมันปั๊มได้สบายเลยเข้าดงมา
สบายสบาย
ไม่หลุด
มองเลยมอง มังอีกตัว
อยู่กลางดวงมือ ตายแล้ว
พอถึงโดนไนตายห่า
เลย
ซับหน่อยซับหน่อยซับหน่อย
มันมาแล้วมันมา
ตั้งไว้นะไหนตั้งหน้าไว้
ไหนมา
ข้ามแพงยี่ซีกี้ข้ามแพงไหม
เมื่อกี้รัวๆเลยว่ะพี่
โอ้ยมันรัวเลย
ช่างแม่ง
เจ็บไม่ต้องดัน
กัดแรงกลับกัดแรงกลับ
เจ็บ
แดนนำเกมหน่อยแดนแดนแดน
แดนมันติดดาวพี่
ไหนไหนขึ้นมาหน่อย
ไหนหมดแล้วเดินผ่านไหนหมดแล้วเดินผ่านเข้าดงมา ไหนหมดแล้วเดินผ่านเข้าดงมาเข้าดง
มันมึนมันมึน
สวย ดูใส่แม่งเข้าไป
อ๋อเอจิให้ครูเซเดอร์นะครับ
ไหนมายืนบนแลนไหนมายืนบนแลน อาชีพบางๆตัดขึ้นบนอาชีพบางๆตัดขึ้นบน อาชีพบางๆตัดขึ้นบนไปขึ้นบนเลยอ่ะไปล่าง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 เดินไปล่าง ไปล่างอ่ะ skill มา skill ได้
แดนหน่อยแดนหน่อย
skill ขึ้นไป skill ขึ้นไปเราเอาซ้ายก่อน
เบามากเบามากเวทเบามาก
ตั้งของไปตั้งก่อนรอหน้าธงนะรอหน้าธงอย่าเพิ่งออกไหนมายืนไหนมายืน
เด็กก็แดนหน่อยแดน
ทำไมอ่ะ
อาชีพบางๆอยู่ข้างในไว้ไหนมายืนหน้าธงไหนมายืนหน้าธงไว้ ให้มันดันนะให้มันดันเข้ามาให้มันดันเข้ามาเองเราไม่ต้องดันเราไม่ต้องดันให้มันดันเข้ามา
ใครไปวะน่ะ
ฆ่ามันตายฆ่ามันตาย
ให้มันดันเข้ามา
ซับหน่อย
เลื่อนตรงนี้ได้ไหมโดนมึน
ปั๊มใครอะปั๊ม กลับเซฟไปแล้ว
โดนเวท
ดันออกมาอีกดันออกมาอีก
ยืนค้ำ
ได้ที่เติมมา
เด็กเพื่อนหายไปไหนกันวะ
ต้นต่อยเลยใครไม่รู้เลย
ค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บ
ไอ้ VR ตัวเดียว
ตัวอะไรวะเนี่ย
ไอ้